กินไข่ฮะกินไข่ มันนางกินแมงแรงฮะ
ไม่อยากให้เอกร้องอ่ะ
นี่คุณเดชฮะคุณเดชชาละวันมาแล้วฮะ เดชนี่ไปลง YouTube นะคุณเดช วันนี้คุณเดชผมขออาศัยขึ้นด้วยนะ
ครับผม
อยากอยากอยากขึ้นเวทีบ้าง
ไม่อยากให้คนร้องอ่ะ เด็กมันมีเยอะมีสองร้อง
มาช่วยผมด้วยผมจำเนื้อเพลงไม่ค่อยจะได้
เนี่ยอย่างพวงมะนาวเนี่ยผมอยากให้คนร้อง
มันบอกว่าพี่ช่วยผม <laughs> ผมผมมาครั้งแรกเลยเนี่ย
นะผ้า ผ้าห่มสาวอะไรเงี้ย เห็นไหมอยากให้คนร้องเนี่ยคือ ผมพูดอยู่แล้วก็
นี่ฮะกำลังเล่นเพลงอยู่ฮะ
ก็ต้องขาย
เก้ายุทธยากับพี่ดมดอกประดันนะครับ
ได้ได้มันต้องขึ้นไปช่วงบนก็ได้ช่วงเล่นกันเนี่ย
ครับนั่นนั่นคุณเดชนะคุณเดช ฉายาเพลงนะคุณเดชนั้นตอนนั้นเพลงที่ดังเพลงอะไรนะ
วงสระบุรีเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุนเนี่ย
ชาละวันครับ
ชาละวันอ๋อที่โอ้คนร้องเยอะนั่น
เห็นไหมล่ะ ศิลปินหลายคนอ่ะก็ไปช่วย
แล้วก็ไก่ไก่
เออไก่ไก่ด้วยเหรอไก่ไก่เป็นของของโหน่งไหมเหรอ
กันเนี่ย
เพลงผมเนี่ยครับพี่โหน่งพี่โหน่งเอาไปร้อง
อ๋อ อ๋อพี่โหน่งไม่ร้องโอ้สุดยอดเลยตอนนั้นมันดังมากนะในคาเฟ่ในคาราโอเกะผมนี่เขาขอบ่อยนะชาละวัน
เนี่ยสาวตายายกูก็ต้องขึ้นไปช่วยลำวง
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ชาชาละวันกุม
คือเราเราไม่ค่อย
เมื่อก่อน
กุมอะไร
ลงกันอ่ะอยู่บนเวทีแล้วก็แล้วแต่ใคร
เมื่อก่อนมันชื่อเพลงไก่ย่าง
อ๋อไก่ย่างเปลี่ยนไปไก่ไก่
จะช่วยกันช่วย
เปลี่ยนเป็นไก่ไก่
ชาละวันกุมพีนะ
แล้วแล้วก็พี่โหน่งก็มาเปลี่ยนเนื้อภาคกลางใหม่อีกหน่อยหนึ่ง
อ่าถ้า ใครที่ร้องช่วยก็ยืนหน้าใช่ไหม
อ๋อนี่ผมเจอตัวจริงนะนี่คุณเดช คุณเดชชาละวันนะครับตอนนี้ได้สัมภาษณ์กันเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเอาเนี่ยสาวชาตรีเอ้ยสาวผักไข่เนี่ยเอาเอา
เดี๋ยวจะขอเพลงแต่งเพลงผมฟังมั่ง แต่ผมร้องมั่ง
ไปไปไป search YouTube ดูก็ได้ครับว่าเพลงไก่ย่างอ่ะ
ดนตรีของชาตรีศรีชนมาให้ผมร้องผมยังพูดอยู่
ไก่ย่างของคุณเดชใช่ไหม
ของโหน่ง
หน้าไม่ทันสมัยเอาคนดนตรีไม่ใช่
ของโหน่งชาชาชา
อ๋อ
อ่า
ชนผม
แล้วใครคนแต่งใช่ไหม
นั่นแหละ
ทำดนตรีใหม่
คือเพลงเพลงแรกของผม
โอ้สุดยอดนะฮะ แต่ผมไปลงในช่องไม่เป็นไรนะ
ครับได้ครับ
ดอกฟ้าเมืองไทย
นี่ใครวะเนี่ยต้องร้องใหม่เหรอ
หน้าไม่ทันสมัยตะลุงสองเพลงใช่ไหม
เวทีใหญ่นะลอยกระทงประเพณีสืบสานที่ วัดเข้าเขาถ้ำทะลุโดยกำนันออบอ้อมนะฮะอดีตสสนครสวรรค์ครับวันนี้ลงเซตเต็มนะเบิ้มละโว แล้วก็ดมดอกประดันนะครับนี่ วันนี้ดอกแดกมานี่เลยครับมาเวทีแรกนะครับครั้งแรกเลยงานวัด ครับ ตัวลำโพงนะฮะโอ้โห ข้างละสามสิบดอกฮะ นี่ทีมงานนะ นี่ครับนี่กำนันกำนันลงมือเองนะฮะกำนันอบอ้อมลงมือเองเลยครับ
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน ป่า จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่
นี่ครับ ไปเบิ่มกับไปดมดอกประดันนะ
ไว้พรุ่งนี้ตอนเพ
นี่กำนันลงมือเองเลยนะครับเนี่ย
คอยได้ไหมคนดี
คุมเครื่องเสียงมิก เต็มเลยครับ นี่เสียงกลางนะ
เคยพูดหลายที
วัดเท่าอ่าวัดเขาถ้ำทะลุนะครับ นี่ฮะ
เสียบแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว ผมเปิดไฟแล้วอาจารย์
วันนี้วัดถ้ำเขาทะลุฮะ ของเบิ้มเวทีไทย วงดนตรีโดยสสอบอ้อมนะครับวันนี้เวทีใหญ่นะฮะเวทีใหญ่
ไม่ต้องใช้ที่มิกนะอาจารย์นะเดี๋ยวผมเอามอนิเตอร์ให้
สามสิบเมตรนะฮะ
ขอบคุณมากครับฝากใครดูแลเรื่องปลั๊กไฟให้
ลำวงย้อนยุคครับที่ ที่วัดถ้ำเขาทะลุนะ ครับ นี่หนุ่มชาละวันนะฮะเพลงชาละวันคุมพีนะครับ อาจารย์นะ อาจารย์เกล้านะฮะ เกล้า
ย่างเดือนแปด
ยัง ยังผมเก็บภาพ <laughs> โอ้ย พี่ นี่ นางรำนางรำครับนางรำ นี่ หนุ่มชาละวันนะฮะผลงานเพลงชาละวันกุมพีนะฮะ ที่ดังๆมาก่อนนะครับ แล้วเพลงไก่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 ที่พี่โหน่งเอาไปร้องนะครับ ไก่ไก่ชาละวันร้องไม่ไม่ดังเอาให้พี่โหน่งร้องดังเลยฮะไก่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 
ถอดหมวกก็หัวล้านเลยดิ
พี่เบิ้มก็ลองกองอยู่นะพี่เบิ้มลองกองอยู่นะครับ พี่เบิ้มลองกองเช็คกองอยู่นะฮะ
เออผมไม่น่าเลยแล้ว
ลายเสียงอยู่ฮะตอนนี้ ดมดอกประดานเช็คลายเสียงอยู่ จะทำเพลงนะครับ
ปล่อยไปช่องนะครับอาจารย์
อ่ายี่สิบห้าช่องยี่สิบห้า
ไปแล้วครับ
เสียบยังพี่พี่เก้าเสียบยัง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เสียบครับ
ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้มีสุขทุกกลางใจณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
ลองซ้อมเปิดวงอยู่เปิดเสียงอยู่นะ เปิดเสียงซาวอยู่ กำนันอบอ้อมกำนันอบอ้อมร้องเองนะ
มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรืองรอง พุทธงดังร่มผู้ใหญ่ รมี เป็นที่เรียงขานงามไกล
ครับ เฮ้ย เก้า เก้า เก้า
ไปทำคลิปแป๊บเดียว อ๋อ รู้เรื่องรู้เรื่อง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
อะไรนะ
เอ๊ะ
อ๋อเทียบคี
อ่ะเทียบคี โอ้ยมาเทียบคี
สวัสดีสวัสดี
เพลงเพลง
รับเต้ยรับเต้ย
เต้ยอ่ะ
เทียบ
ร้องนี่ร้อง
สวยสวยสวย
สวย
โอ้ยอันนั้นอันนั้นไม่สวยเท่าไหร่ มีมีอันบนไหมบ้าอ่าสวย สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวพอบอก อันนี้ทีนะ อันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ได้อันนี้ สวย เฮ้ยอันนี้สวยแซ่บ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ ไปเทียบเคียงที่นู่น
ไปเล่นโน่นเลย นักร้องอีไอเทียบคีกับกอง
เออถ้าทำไม่ถูกใช่ไหมเออเออไม่รู้เรื่องนู่นเลยไปข้างล่างเลยไปไปข้างล่างไปข้างล่างเลยไป จุดพลุฮะ ดุย นี่ ครับตอนนี้กำนันอบอ้อมสสกำนันอบอ้อมเช็คเองฮะเช็คเสียงเอง
ก็พอได้ เอาแค่พอได้ คุณดมครับ
แล้วแต่กำนันเลยครับ
โอเคขอบใจมากขอบใจขอบใจคุณดมนะครับที่ได้ มายังงานนี้นะครับมอนิเตอร์คนนี้น้อยไปนิดหนึ่ง
เดี๋ยวกำนันอบอ้อมเช็คเองนะครับ
มอนิเตอร์ขึ้นนิดนะครับ
เนี่ย
ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบโอเค
งานนี้กำนันจัดให้ครับวัดถ้ำเขาทะลุนะฮะ
พอแล้วหนึ่งสองในงานวันนี้นะครับและวันนี้ก็เป็นวันสำคัญครับเพราะ
ครับผม
โดยรวมแล้วทั้งประเทศแล้วก็มีวันนี้วันเดียวคือวันลอยกระทง
ครับผม เป็นเทศกาลวันลอยกระทง
ใช่พร้อมกันทั้งประเทศมีวันเดียวเท่านั้นวันนี้
เรา เราได้ร่วมสืบสานตำนานอีกครั้งหนึ่งครับกับวัดถ้ำเขาทะลุ
ครับ วันลอยกระทงโอเค
วัดเขาถ้ำทะลุ
ไม่บนเวทีก็พอได้พอได้เอาละเอาแค่พอได้คุณดมบอกกำนันเอาอย่างไรเอาว่าอย่างไรก็ว่าตามนั้น
เออแล้วแต่กำนันเลยครับ
แล้วแต่
ครับผม
ลำโพงข้างละสี่สิบดอก ข้างละห้าสิบดอก
เอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนวายปรา จะปากหัวใจ หัวใจรักคนนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉัน นา
เครื่องเสียงเต็มสูบ แอมข้างละสิบเจ็ดตัว แอม power ข้างละสิบเจ็ดตัว
ไปทุกสิ่ง สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ สาวบางโพ สาวบางโพ วันสะทกอกเจอ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงๆสาวบางโพนี่โก้จริงๆคิ้วโก้หน้ากลมผมยาวตรงตาโหสาวบางโพนี่โก้จริงๆ สาวบางโพนี่โก้จริง ยิ้มมีเสน่ห์แค่แค่มองข้ามทับใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง สวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวปากท่อ สาวบางโพ สาวบางโพ วันสะทกอกเจอ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวราชบุรี สาวราชบุรี สวยที่สุดสาวราชบุรีนะ เยี่ยม อ่ะเอวอยู่ไหนเอว คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวต้องตาโหสาวบางโพนี่โก้จริงๆ สาวบางโพโก้จริง มีเสน่ห์แก้ใครมาข้ามชอบใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง สวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ สาวบางโพ สาวบางโพ วันสะทกอกเจอ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริง สาวบางโพโก้ สาวบางโพนี่โก้จริง สาวบางโพโก้จริง สาวบางโพนี่โก้จริง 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 ดังลั่นมาตามเสียงปืน พอตกเย็นค่ำลงกลางคืนบ้านแบกปืนเอาไปไว้ไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดราชบุรีหน้าบ้านเลขที่เสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูที่บ้านกำนัน
ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้าน อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้จักอาชีพผมนั้นทุกวันเอา
ไม่เหมือนผมเลยอาชีพผมทุกวันเนี้ยเล่นไพ่อย่างเดียวเลย
อาชีพกูทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
ตอนนี้ล้างจานให้เมียเมียขายก๋วยเตี๋ยว
สมน้ำหน้า
อยู่มาจังหวัดกาญจนบุรีบ้านเลขที่เจ็ด จำได้
ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูที่บ้านท่านนายกฮะ
ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำได้ อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกข่าวกับลูกกันอาชีพผมนั้นทุกวันร้องเพลง เป็นพิธีกรเล่นตลก ทำทุกอย่างที่เมียเราใช้
เออสมน้ำหน้า
โอ้ยหน้ามืด
ทุกวันนี้เมียผมใช้ผมไม่ทำหรอก
เอ้าไปต่อเลยจ้าสามค่ะ
ทำงานเพลงที่มีชื่อว่า ชวนน้องแต่งงาน
ชวนใครล่ะ
ชวนน้องแต่งงาน
คนไหนที่นี่ผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีผัว
ขอยกมือหน่อยแล้ว
เดี๋ยว คุณดมผมไม่เชื่อถ้ารุ่นนี้ไม่มีผัว
ทำไมอ่ะ
ไอ้ผู้ชายพวกนี้มันก็ต้องยืนชักว่าวหรอวะ
ไว้ ยังไม่ถึงหน้าผม ชวนน้องแต่งงานที่โรงงาน
เอาสาวโรงงานเลย
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีสักขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชม ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงคำบอกรักมา
หากผิดพลั้งไป อภัยเถิดฉันธนา
เธอฉันธนา
คนบ้านป่า ไม่ว่าจะไม่หวานจิตใจ
ภาพถ่ายลายเซ็นก็ส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่
อ่ะลองกระทงก่อน
คนเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้
หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา
หากคุณการุณก็ส่งลูกคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเป็นลูกไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า เอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนไว้ปลา
หัวใจ หัวใจรักคุณนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา สงสัยมากๆเลย สาวโรงงานต้องชื่อสันทนาอย่างเดียวเหรอ ชื่ออภิชยาก็ไม่ได้เหรอ ภาพถ่ายลายเซ็นคุณส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังได้อ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือจะไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา
หากคุณการุณก็ส่งลูกคุณ ให้ดูแทนหน้า
จ๋าจ้าสันทนาจ๋า
ช่วยเป็นรูปใจ
และแล้วเขาก็ได้เสียเป็นในผัวกันเรียบร้อยนะ
ขอผ้า จึงจะ เอาไว้บูชา
รักจนวายปราณ จะปากหัวใจ หัวใจรักคุณนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่ต่อไป
ยัง ปากเสียเดี๋ยว จะชวนแต่งงานเหรอ